เชื่อไหมครับทุกๆคนว่า ทุกๆคนจะต้องแบบคุ้นเคยกับเรื่องประมาณนี้แล้วก็ต้องเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาเป็นอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นเรื่องราวของบอกได้เลยว่าเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ระดับพรีเมียมตำนานของเรื่องผีที่ทุกๆคนต้องคุ้นๆหรือผ่านผ่านมาอย่างแน่นอนแต่ที่พิเศษนั้นก็คือเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเขาและเขาก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมของตำนานในบทนี้นั่นเองนะครับผมพร้อมกันหรือยังครับเป็นเรื่องราวของพี่ชายท่านหนึ่งนะครับผมที่ขับรถแท็กซี่ในตอนกลางดึกนะครับผมและต้องเจอกับสาวชุดดำที่วัดเสมียนนารีนั่นเองนะครับเตรียมพบกับช่างเอกทัตทูได้เลยนะครับสวัสดีครับช่างเอกครับ
ครับผม
ครับช่างเอก
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ที่จังหวัดนนท์ครับ
ที่จังหวัดนนท์ก็คือที่ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมโอ้โฮเรื่องราวนี้ช่างเอกบอกว่าเป็นเรื่องราวตอนที่สมัยอ่าประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นานหรือยังครับช่างเอก
ผมเกือบหลายปีแล้วครับ
ครับประมาณได้ไหมครับ
เป็น ประมาณน่าจะยี่สิบปีได้แล้วครับผมตอนนั้นผมเอ่อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครอบครัวมังกรด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับครับสวัสดีครับช่างเอก
สวัสดีคุณก๊อตด้วยนะครับ
ครับผม
ผมเอ่อพอดีประมาณอืมเข้าเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
คือตอนนั้นผมเอ่อเกเรอ่ะแล้วก็หนีออกจากบ้านครับ
ครับ
ก็ไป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 อยู่ไปไปอยู่กับอาไออาคนแถวคุณอาแถวบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรถแท็กซี่เขาให้เขาไม่ค่อยค่อยได้ขับ
แถวย่านไหนแถวแถวย่านไหนครับช่างเอก
เออแถวบางบอนนะครับ
บางบอนครับผม
ครับผมเขาเขาไม่เขาไม่ค่อยได้ขับแล้วผมก็เลยเออเอ้ยเราก็ออกจากบ้านมาก็ไม่ได้มีทำอะไรก็เลยก็เลยลองเอาแท็กซี่เขาไปขับดู
ครับ
นะครับขับดูแล้ววันนั้นมันวันมันคล้ายๆกับก่อนมันสงกรานต์มาอะไรพวกนี้แหละครับ
ครับ
มันจะรู้ผู้โดยสารเยอะครับ
ครับ
ผมก็ไปรอดักรับที่แถวๆพวกหน้าเอ่อสถานที่เที่ยวอะครับ
ครับช่างเอกครับตอนที่ช่างเอกขับอ่าก่อนที่จะเจอเหตุการณ์เนี่ยอ่าอย่าบอกนะช่างเอกว่าเป็นวันแรกที่ขับรถแท็กซี่เลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อืมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันแรกครับก็คือขับไปได้สักพักหนึ่งก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยเฮ้ยมันก็พอได้ตังค์นี่หว่าก็ตอนนี้ไม่อยากกลับบ้านอะไรเงี้ยก็เลยเออเอ้ยเราก็มีตังค์ใช้อยู่ดีแล้วไม่ต้องไปขอแบแบมือขอตังค์อะไรเงี้ยใช่ไหมพ่อพ่อแม่มันก็ไม่ดีเพราะว่าเพราะว่าอะไรมันที่บ้านก็มีพี่น้องหลายคนนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วเขาก็มี คือเตี่ยผมว่าก็จะให้ให้พี่ชายทำอันนี้ แล้วผมก็ทำอย่างนี้ทำเหมือนเหมือนกันแล้วเดี๋ยวมันก็กลายเป็นแย่งกันทะเลาะกันเปล่าๆ
ครับ
ผมก็เลย ก็เลยออกมาสู้ชีวิตตัวเองของผมเองอะ
ครับ
ลองดู
อา
แล้วก็ไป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 เจอช็อตเด็ดช็อตหนึ่ง
ครับ
ก็คือ ผมผมได้รับผู้โดยสารเอ้ยประมาณทั้งหมดนั้น ที่หน้าแดนแดนฟีเวอร์มั้งครับ
ครับ
เขาเขาเขาให้ผมไปส่งที่ปากเกร็ด
ครับผม
จากแดนฟีเวอร์ไปที่ปากเกร็ดผมก็ เขาก็บอกว่าเออนั้นขอพี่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 เอ่อพี่โชเฟอร์เนี่ย เออ คือถ้าเกิดว่าพอถึงระหว่างทางเนี่ยจะให้เพื่อนให้เพื่อนลงระหว่างปลายทางไปทางเอ่อระหว่างทางไปเรื่อยไปเรื่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยเขาอ๋ออ๋อได้ได้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ว่า ถ้าลงระหว่างทางนะไม่ได้ว่าเข้าซอยเข้าอะไรพวกนี้นะมันจะได้ผมจะได้ตีกลับมามารับผู้โดยสารใหม่อีกทีครับ
ครับ
เสร็จแล้วพอ พอก็ขับไปเรื่อยๆพวกพวกนั้นเขาก็เมาเมาเมาก็คุยคุยกันสักพักหนึ่งถึงพอถึงวิภาวดีรังสิตปุ๊บ
ครับ
มันก็มีทางเบี่ยงที่จะลงไปออกไอ้ทางที่ เอ่อตัดเข้าเลนในของไอ้ทางเข้าทาง ข้ามทางรถไฟทางที่เลี้ยวขวาไปทางวัดเสมียนนะครับตัดเลนในครับ
อ่าเส้น <clears throat> เส้นแบบ อ่า ช่วงก่อน Local Road ใช่ไหมครับ?
อ่าใช่ใช่ใช่ผมก็เรียกไม่ถูกแต่ว่า
ครับ
นั่นแหละเส้นนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วผมก็ขับเออเหมือนกับลืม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 อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
ครับ
เอ่อไฟแดงไฟแดงก็ไม่ติด ก็เลี้ยวขวาไปถึงมันถึงถึงมันเป็นไฟเขียวก็เลี้ยวขวามาปุ๊บ พอเลี้ยวขวามาปุ๊บผมเห็น เฮ้ย เฮ้ยมันอะไรวะ แล้วก็เบรกเอ๊ะทำไมข้ามถนนไม่ไม่มองไม่ต้องมองผมเลย ไม่ต้องมองรถไม่ต้องมองอะไรเลย แบบเออเอาแล้วไอ้บ้านนี่ทำไมมัน
เดี๋ยว ๆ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  ช่างเอกคือ
ครับ
อะไรครับ ที่ ที่ช่างเอกหมายถึงเนี่ยครับ
คือคือมันเป็นคล้ายๆกับผู้หญิงนะครับสองคนนะครับ
ครับ
ใส่ชุดดำๆอะครับแล้วมันเดินตัดหน้ามันไม่มองรถผมเลยมันไม่ต้องมองผมเลยผมก็กำลังโมโหว่าเอ้ยอะไรมึงเป็นมึงเป็นทำไมข้ามถนนแบบนี้ว่าไอ้
ผู้หญิง สอง คน
แล้วมันจะทำครับ จะทำให้ผมหนึ่งเดิน
เดินตัดหน้ารถ
ครับเดินตัดหน้าแล้วไม่มองแล้วก็ แล้วเวลาคนที่เดินปกติเนี่ยเขาเขาก็ต้องตุ๊ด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 รีบวิ่งหรืออะไรใช่ไหมแต่เขาไม่ใช่เขาเขาเขาก็สไลด์ตัวไปเหมือนเอ่อสเก็ตบอร์ดอะครับ
ครับ
สองคนนะสไลด์
แบบ Dolly ใช่ไหมครับ แบบ Dolly เลื่อนแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนกับตัวเขาเป็นแบบสเก็ตบอร์ดอะเลื่อนไปเออเอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วก็บอกเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ชึด แล้วเขายี่ตายี่ตา
ครับ แล้วแล้วคน
แล้วผมก็
ผู้โดยสารคนอื่นเห็นด้วยไหมครับ?
ครับ หลับครับคุณก๊อต
หลับกันหมด ช่างเอกแจ็กพอตเห็นคนเดียว
ช่างผมผมผมสะกิดไอ้อ้าวไอ้ ผมก็หันไปมองอ้าวข้างหลังก็หลับข้างหลังเอาเวรกูแล้ว
ครับ
ทำไงวะเนี่ยแล้วเราจะเราจะปลุก เอ้ยเหี้ยเดี๋ยวก็หากูบ้าบอกว่าเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย เราก็เฮ้ยแล้วก็หันไปมอง เอ้าแล้วมันหายไปไหนวะไอ้สองคนนั้น
ครับ
ไอ้เด็กมึงตัดหน้าแล้วมึงไม่ต้องมองแล้วมึงไม่ต้องหันมาขอโทษขอโทษเราบ้างเลยหรือว่าระเบรกดังอี๊ดอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็ไม่ตื่นด้วยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เราก็งงง
แล้วไปไปแบบดื้อ ๆ เลยเหรอช่างเอก
ไปเรื่อยๆแล้วไอ้ไอ้หันไปมองเฮ้ยมันวิ่งเข้าวัดไปเมื่อไหร่วะประตูวัดมันก็คือตรงที่มันข้ามตรงที่เขาข้ามไอ้ผู้หญิงสองคนเนี้ยที่มันข้ามอ่ะ
ครับ ครับ
มันมันไม่ได้ใกล้กับประตูวัดประตูวัดมันต้องเดินเดินเดินไปอีก
ครับ
ผมก็มองเข้าไปในประตูวัดเอ้ย เฮ้ยไม่มี เฮ้ยกูเจอแล้วเหรอวะเนี้ยเราก็โทษโทษนะครับขอโทษนะครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ หน้าหน้าวัด
ผมก็ผมก็
หน้าวัดเลยเหรอช่างเอก
หน้าวัดเสมียนเลยครับหน้าวัดไอ้ตรงไอ้ตรงพอเลี้ยวขวามาปั๊บเนี่ยเลี้ยวพอผมพอข้ามรถไฟผมเลี้ยวขวามาปึ๊ดเนี่ยเลี้ยวขวามามาถึงเนี่ยปั๊บใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อ เส้นนั้นผมนึกออกแล้ว
ไม่
ครับๆครับ
ครับครับเนี่ยตรงเนี้ยพอเลี้ยวขวามาปึ๊ดเอ้า ไอ้บ้ามันมันยืนตรงกลางคล้ายๆมีคนมายืนตรงกลางแต่ว่ามันเดินมาปุ๊บแต่ผมสายตาผมดีอยู่แล้วว่าผมขับรถไงว่าปึ๊บรถเบรกอี๊ดอ้าว
ครับ
โอ้โหที่ผมเมื่อกี้ผมก็บอกว่าผมโมโหว่าทำไมข้ามถนนไม่ต้องมีที่รถมันจะตัดหน้ารถอย่างนี้แล้วโอ้โหเดือดร้อนนะเนี่ย
ฮะ
แล้ว แต่ว่าไอ้ที่มันทำให้พีคผมสุดๆก็คือมันไอ้บ้านี่มันมันสไลด์ไปได้ไงวะสไลด์คู่อย่างเงี้ยมันคือมันมันคนมันเดินจะต้องมีหัวดงเด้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 งขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่ไอเนี้ยมันมันไม่ใช่ครับ
มันไปแบบตรงๆ
ยังไงก็ไม่ใช่ผมยืนยันไม่ใช่แล้วใช่ครับ
ตรงๆ นิ่ง ๆ ไม่มีจังหวะการเดิน movement movement คือไม่เหมือนการเดิน
ไม่
แต่ไปแบบ
ไม่มีเลยไม่มีเลยคุณก๊อตไม่มีครับไม่มีครับไม่มีมันเหมือนกับมันเป็นสเก็ตบอร์ดซื้อ
Dolly ครับ
บ้าแล้วผมว่า เออที่ต้องทำไมมันต้องทำทุกคนมันหลับหมดเลยวะ เราเห็นคนเดียว จนโอ้โหผมผมก็เอ้ยเมื่อกี้หรือว่าเราตาฝาด
โอ้โฮ
แล้วคุณก็คิดดูนะผมอ่ะ
ครับ
พอผมต้องส่งเขาทีละคนทีละคนจนถึงปากเกร็ดจนหมดอ่ะ
ครับ
แล้วขากลับอ่ะขากลับอ่ะ
ครับ
กลับมากูแล้วดิเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันคนหรือหรือคนหรือหรือหรือไม่ใช่คนวะ
ครับ
ผมไม่กลับทางนี้แล้วเว้ย เดี๋ยวแม่งมานั่งในรถกูทำไงวะเนี้ย กูรีบไปหาเงินต่อไอ้บ้าเอ้ย
ครับ
<laughs> ผมก็ เฮ้ย
อืม ก็คือเห็น
มันก็ก็ครับ
เห็นแค่ตรงนั้นรอบเดียว ขากลับไม่มีอะไรแล้ว
ครับกลับไม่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 ครับกลับไม่ไม่ผ่านเลยครับเพราะว่าผมกลัวเดี๋ยวมันขึ้นมานั่งผมจะกลัวเดี๋ยวผมไปหาเงินลำบากครับตรงนั้น
ครับ ครับ โอ้โฮ
แล้วเกิดผมเจอมันจริงผมก็ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะเพราะผมก็
ครับ
ผมก็ไม่รู้เป็นยังไง แต่ผมเคยทดลองใจตัวเองแล้วว่าผมเคยไปลองบ้านบ้านผีบ้านอะไรพวกนี้ครับ
อืม <clears throat> นี่ช่างเอก เดี๋ยวผม
ครับ
อ่า อย่าว่าแต่ช่างเอกเลย ทุก ๆ คนเลยนะที่รับฟังอยู่ ผมมีเรื่องหนึ่งนะครับ มีใครอยากจะฟังเรื่องนี้ของผมบ้าง
ใช่ใช่ใช่ผม
ซึ่ง ซึ่งเรื่องเนี้ยของช่างเอกพอเล่ามาเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงวันหนึ่งในคืนหนึ่งในครั้งอดีต ถ้าไล่ ไทม์ไลน์ กันเนี่ย อ่า ผมว่าน่าจะประมาณรุ่น ๆ รุ่น ๆ ประมาณนั้น เพราะว่าเกือบ ๆ ยี่สิบ ปีได้มั้ง เรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นกับผมนะ
ใช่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 ครับใช่
นะ อา ประมาณ ยี่สิบ ปี ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งช่างเอกเชื่อไหมว่า
ครับ
ตอนนั้นนะ ตอนนั้นบอกตรง
ครับ
ๆ เลย ผมเนี่ยยังไม่รู้จักกับผีสาวชุดดำในเรื่องของ อ่า วัดเสมียนเลย ที่เขาเล่ากันมา ผมยังไม่รู้จักเพราะว่าผม
ใช่ผมก็ไม่รู้
ผมไม่เคยฟัง แต่
ไม่เคยฟังครับ
แต่คืนหนึ่ง คืนนั้นครับช่างเอก นะ คืนนั้นนะครับทุก ๆ คน ผมกำลังขับรถ
ครับ
บอกได้เลยว่ากำลังที่จะไปเที่ยว อาร์ ซี เอ กันนะครับแล้วก็ออก
ครับ
ออกมาจากแฟลตกัน แล้วก็มากับ ตอนนั้นกำลังซิ่งเลยนะ กำลังห้าวเป้ง กำลังซิ่งเลย แล้วก็ในรถเนี่ยผู้โดยสารแน่น
ครับ
ผู้โดยสารก็คือน้อง ๆ ผมทั้งนั้นเลย ก็คือยกก๊วนกันไป
ครับ
คันเดียว เพราะว่าตามไปทีหลัง เวลาประมาณ ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นประมาณกี่โมง แต่ว่าดึกมาก เป็นเวลาที่แบบเวลายามราตรีเลย เวลาออกร่องยามราตรีเลย
ครับ
ผมก็ออกมาจากตรงดอนเมือง ก็ปื๊ด ของผมเนี่ยไม่ได้เจอตรงหน้าวัดนะ แต่ของผมเนี่ยเป็นเส้น
ครับ
Local Road ที่ผมขับไปเรื่อย ๆ ปื๊ด ซิ่งไปเรื่อย ๆ เส้น Local Road ถ้าใครที่อยู่แถว ๆ นั้น หรือว่าผ่านตรงแถวเส้นวิภาวดีบ่อย จะ จะ จะรู้ รู้จักว่าเส้น Local Road คือเส้นไหนนะครับผม
ครับครับ
ผมก็ไปปื๊ดไปเรื่อย ๆ เลย ปื๊ด แบบวัยรุ่นเลย ตอนนั้นนะวัยรุ่นจ๋าเลย แล้วอยู่ๆผมสะดุดกับบางสิ่ง
ครับ ครับ
ผมสะดุดสายตากับบางสิ่งที่บริเวณเยื้องขวามือที่อยู่ตรงด้านหน้า ไกลออกไปประมาณตำแหน่ง
ครับ
สอง นาฬิกา ประมาณ หนึ่ง นาฬิกานะครับ ประมาณ หนึ่ง นาฬิกา
อ๋อครับครับครับ
ปึ๊บ เป็นผู้หญิง สอง คนยืนนิ่ง ๆ และด้วยความที่ว่า อ่า เราเป็นวัยรุ่น แล้วคือผมก็อาศัยที่แบบว่าเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนะ มนุษยสัมพันธ์ดี
ครับครับ
คือเห็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องทักทายนะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ตรงริมทางแล้ว
ครับ
อ่า บอดี บอดี เขาดีมาก หน้าตา หน้าตาไม่รู้เพราะตอนนั้นยังไม่เห็น
อ่าอ่าครับครับครับแต่ผมไม่เห็นหน้าตา
นะ ครับ คราวเนี้ยพอผมขับไปปื๊ด ผมเห็นแล้วเป็นผู้หญิง สอง คนยืน ผมก็เริ่มช้าลง น้อง ๆ ผมทุก ๆ คนเนี่ยเห็นกันหมด ก็แบบ "เฮ้ย พี่ ๆ ๆ ๆ หญิง พี่ ๆ ๆ ๆ หญิง" คือแบบวัยรุ่นนะ ตามภาษาวัยรุ่นเด็กห้าว ๆ ก็จะแบบ "พี่ ๆ ๆ" ก็เกรียวกราวกันใหญ่เลย ผมก็เฉย ๆ ผมก็เปิดกระจกลง ขับไปเรื่อย ๆ นี่ สมมุติว่า อ่า ผู้หญิง สอง คนนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ใส่ชุดดำด้วย ใส่ชุดดำด้วยนะครับ แล้วยืนอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ครับ ผมขับมาปื๊ด เส้น Local Road นะ ปื๊ดผมเปิดกระจกลง
ครับ
ปื๊ด สโลว์ปื๊ด พอ พอเทียบเนี่ย พอจังหวะเทียบเนี่ยไม่ไกลเลย แค่แบบไม่กี่เมตรเอง แค่ถนนอีกเลนหนึ่งเนี่ยมันขวางไว้ เพราะเขายืนอยู่ตรงริมถนนเลยนะ พอผมเปิดกระจกลง ผมหันไปดูเว้ย ผมหันขวาไปดู ฮึบ ทุก ๆ คนรู้ไหมครับว่าภาพที่ผมเห็นคืออะไร อันนี้บอกได้เลยนะว่า ผมไม่ได้โกหกกับเรื่องนี้นะ
ครับ ครับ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 
ผมพูดจริง ๆ เลย ผมเห็นผู้หญิง สอง คนยืนทำอย่างงี้ครับทุก ๆ คน รองเท้าเขาไม่ได้ใส่ รองเท้าเขาไม่ได้ใส่เว้ย ยืนแบบมีปัญหาทางบ้านน่ะ แต่หัวเขาอยู่อย่างเงี้ย สอง คนยืนติดกันเลย อ่า ส่วนสูงกำลังดีไม่สูงไม่เตี้ยครับ รูปร่างอะไรโอเคเลย หัวสั่นอยู่อย่างงี้ สอง คน ตัวแข็งปึ๊กอย่างงี้เลยนะ แต่ที่พีก
ไอ้เหี้ย โทษโทษ
จริงครับ แต่ที่พีกคืออะไรรู้ไหมทุก ๆ คน
ครับ
คือมันเหมือนตาเหลือกอะ คือทุก ๆ เขาเรียกว่าตากลับเปล่า ที่ตาดำ ปกติคนเราเนี่ยตาดำมันจะเป็นอย่างเงี้ย นึกออกเปล่าครับ แต่เหมือนตามันทำเหลือกขึ้นไปข้างบนน่ะ
ครับครับ
เหลือกขึ้นไปข้างบนแล้วแทบจะไม่ ไม่เห็นตาดำอะ หรือว่ามันไม่ได้สังเกตละเอียด
โอ้โหโคตรหลอนครับ
เหมือน หรือว่าไม่ได้สังเกตไม่รู้ คือมันเหมือนแต่ตาขาว ตาขาวที่แบบเหลือกตาขึ้นไปข้างบนแล้วตาเหลือกเงี้ย
โอ้โห
อา
โอ้โหดีผมไม่เห็นอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ย ผมแม่งแบบ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนั้นแบบเฮ้ย
<laughs>
กันทั้งคันเลย ผมแบบเฮ้ย
พระเจ้า
คือ ข ผมสบถคำหยาบออกมาเลย เชื่อเปล่า ผมสบถ
ไอ้
สบถคำหยาบออกมาเลยครับ ผม เฮ้ย
โอ้ย
จุด ๆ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  คราวเนี้ยด้วยความสงสัยปุ๊บ
เฮ้ย
ผมเข้าซ้ายเลยนะ เข้าซ้ายปั๊บ จอดเลย พอผมจอดเข้าซ้าย เชื่อไหมทุก ๆ คน ผมลงมา พึบ
เฮ้ย
ไม่มีใครยืน ไม่มีใครยืนเลยครับ สอง คนนั้น ผมพยายามกวาดสายตา ผมวิ่งไล่เลยนะ วิ่งไล่ ปื๊
โอ
ด ๆ ๆ ๆ ไม่มีซ้อย ตรงนั้นจะไม่มีซอยด้วย ไม่มีซอยให้ ให้หลบด้วย ไม่มีไม่มี
มัน
ไม่มีซอยให้หลบด้วยครับ แล้วก็ไม่รู้ไปไหนกัน ไม่รู้มันวิ่งไปทางไหน หรือว่าอะไรยังไง ตรงนี้เป็นเรื่องที่แบบน้อง ๆ ผมทุก ๆคนในรถเนี่ย
อืม
คือแบบเห็นเหมือนกันหมด แล้วก็ทุกวันเนี้ยไอ้พวกนั้นน่ะ คือเรื่องเนี้ยที่ผมเจอนะ
ครับ
ตอนนั้นบอกตรง ๆ เลยว่า ผมเนี่ยยังไม่รู้จักกับผีสาวชุดดำ สอง คน อะไรก็ตาม ใน ในเรื่องของวัดนั้นเลย ยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
และและพอหลังจากวันนั้น
ผมผมก็ไม่
พอหลังจากวันนั้นนะครับ พอเวลาเริ่มผ่านไป เริ่มไม่ได้อะไรกับเรื่อง ๆ เนี่ย แล้วผมมาได้ยินเรื่องนี้ในวิทยุ ผมก็รู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย มัน มันจะเป็นเรื่อง เรื่องเดียวกับที่เราเจอหรือเปล่า
ครับ
อืม คือแบบว่า
ครับ
งงมากครับ คือตรงเนี้ยงงมาก เพราะ เพราะผมมั่นใจเลยว่า
เป็นเป็นเรื่องเดียวกันแหละครับผมว่า
เออ เพราะผมมั่นใจเลยอะครับช่างเอกว่า
ครับ <chuckles>
คือ เขาหายไปเร็วมาก หายไปเร็วมากครับ
ใช่ครับใช่ครับผมผมก็เป็นผมก็เจอมันหายไปเร็วมาก
วับหายเลย ตอนที่จอดเทียบเนี่ย ผมมองหัวจรดตีนเลยนะ รองเท้าไม่ใส่
โอ้โห
รองเท้าไม่ได้ใส่ครับแล้วยืนสอง
คุณก๊อตโชคดีมากครับ
คน ยืน สอง คนชุดดำเลย ไอ้ แต่ แต่หัวสั่น อย่างเงี้ย แต่ตาเหลือกนะ ตาแบบ ตาเหมือนแบบว่าเหลือกขึ้นข้างบนแบบผมทำไม่ ผมทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองทำนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ
คุณ
เนี่ย ตาแม่งแบบ ตาแม่งเหลือแต่สีขาวอะ เหลือแต่สีขาวแล้ว
โอ้
แต่ลูกตามันตีขึ้น ตีขึ้นข้างบน ตีขึ้นข้างบนสองคน
โหพระเจ้า
ซึ่งแบบผมจอดปั๊บเลยด้วย ผมเจอปื๊ด จอดฟึบปั๊บเลย ลงปิดประตูปั้ง ไอ้เหี้ย น้อง ๆ "เฮ้ย พี่ลงมาทำไม เข้ามา ๆ" อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ผมก็วิ่ง
เออ <chuckles> เข้าใจ
วิ่งไล่วิ่งหา แต่ไฟฉายไม่มีนะ คือวิ่งไล่วิ่งหามอง ไอ้เหี้ยแม่งไปไหนวะ ไปอย่างเร็ววาร์ป
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
นะ คือ คือตรงนี้นะ อ่า ผมจะให้ทุก ๆ คนตีความสองแง่สองง่าม ให้ทุกคนตีความ ส่วนคุณจะคิดไปในทางไหน อันนี้ให้ ให้ ให้ ให้ทุก ๆ คนเป็นผู้ตัดสิน แล้วว่า อ่า สำหรับคนที่จะตีเป็นเรื่องผี ก็คือผีไปนะครับผม แต่ถ้าหากใครที่อาจจะตีเป็นว่า มีคนมายืนแกล้ง หรืออะไรยังไง อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ แต่ แต่ถ้าเกิดเป็นคนยืนแกล้ง ขอบอกว่าแม่งโคตรเนียนมาก
นี่ ครับ
โคตรเนียนมากเลย โอ้โฮ ช่างเอกเรื่องนี้ผมชอบมากครับ เพราะว่าผมเองเคยมีประสบการณ์แนวนี้นะครับผม อื้อฮือ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ผมว่าผมว่า
ๆเลยนะครับช่างเอก
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์หลอนกันครับ
โอเคครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับช่างเอกครับ สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับเรื่องราวของช่างเอกนะครับผม นะ <chuckles> พอฉันเล่ามาปุ๊บเนี่ยผมนึกถึงเรื่องนั้นเลย ภาพยังติดตาผมอยู่เลยนะทุก ๆ คน คือภาพยังติดตาผมอยู่เลย มืด สงบเงียบ วังเวง แล้วแบบภาพแม่งยืนแบบได้เลยอะ เหมือนคนยืนเกร็ง เกร็งคออะ เกร็ง เกร็งจนแบบหัวมันสั่นแบบเนี้ยทุก ๆ คน แต่แบบนี้ครับ โอ้โฮ ชอบมากเลยครับกับเรื่องนี้นะครับผม <chuckles>